ครับตอนนี้เราเข้าเมืองในหมอกแล้วครับพี่น้องครับ
พยากรณ์อากาศนี่ต่างกันเนาะ
บรรยากาศการเดินทางครับ ของพี่น้องชนไทยเฮาที่อยู่ในสเปนครับพี่น้อง บรรยากาศ
หมอกไว้บ่
เย็นครับ โอ้มองบ่เห็นทางเลย
เร่งเบอร์5เลยบัด
บรรยากาศ รอบนอกครับ เข้าเขตพื้นที่ของโซเลีย โซเลีย จังหวัดหนึ่งในสเปน ตอนนี้ตัดภาพมาในรถครับบรรยากาศในรถ เอา
เดี๋ยวปลาใหญ่นะ
ไม่เป็นสัตว์ปลาใหญ่
ปลาใหญ่เป็นงานโอ้ย
ครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงโซเลียแล้วครับพี่น้อง
มันดิด มันดิดออก มันดิดออกหัวบ่
บอกครับ ตรงไปเลยครับ
มันดิดนะ
ครับ มาดริดตรงไปเลยนะครับ เมืองหลวงของสเปน โอ้โห ล่อนลงสวยงามมากโอ้ประธานนะครับ โอ้บรรยากาศภายนอก มีแต่ปลาเขาบาลี บรรยากาศถนนหนทางของสเปน วันนี้วันเสาร์ ที่ 10 มิถุนายน ถนนโล่ง การเดินทางสะดวกสบาย
โลกลุงลังแต่ว่าเป็นหมู่บ้านเก่าอยู่แต่ว่าดูสะอาด
หมู่บ้านข้างทาง สะอาดเนาะบ้านเรา
นั่นแหละมันเป็นเก่าๆแหละแต่ดูสะอาดนะ
ครับ
ขยงขยะบายงบายาว่าโลก
แม่นอยู่ น่าอยู่เนี่ย
เออนั่นแหละมันดูดีแต่เป็นหมู่บ้านเก่า
บรรยากาศน่าอยู่ อากาศก็ดี วิวก็สวย เป็นแต่อยู่
ๆโบสถ์สมัยโบราณ
ตอนนี้เราเดินทางไปทางด่วนนะทางด่วนทางด่วนแล้วมีทางเนี่ย คนน่ะเบิ่งทางเขาเจ้าเนี่ย
ทางซ้ำกัน
เจ็ดทางหลายทางแล้วรถบ่มีแล่น เป็นใจที่ต้นทางเนาะถนน บ่มีรถ โอ้คือเมืองไทยแฮะ
บ้านเฮาคือหลายรถเนี่ย
เมืองไทยคือไอ้ถนนบ่พอรถ
<laughs>
เบิ่งนะ เดี๋ยวเบิ่งเลนตรงข้ามแล้วมีรถมาบ่ มิดเงียบ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ใช่
โอ้นี่
รอตั้งโดนยังมีรถคันหนึ่ง
นานๆที
เล่นตลอดระบาดไป
วิ่งสบาย
เนาะ
นะ
ลงไป ในมัน
วัด
บรรยากาศดีแถวอะ
ดียิ่งยาวมันก็ดูคือถึงเร็วได้วิ่งเนาะเดินทาง
แป๊บเดียวครับ
เนี่ยแล้วแม่จอดเดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอดนั่นถึง เสร็จไปทั้งปั๊มบ่
เส้นนำทางเส้นเก้าของเลยเนาะ
อืม
ครับที่ก่อนทางเส้นเก้าของเส้นนั้น ครับตอนนี้ครับมีทางเส้นใหม่แล้ว
ลงไป
ห้ามเอาลงแล้วเดี๋ยวนี้
ลงแล้วแล้ว
ครับเพราะว่ามันเป็นเขาเปิดแล้วเขาเปิดใส่แล้ว
เขาเปิดใส่ทางเส้นใหม่แล้ว
ครับ
บอกว่าท่านเปิดเนี่ยเขาลงตรงปั๊มเขาน่ะ
เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยจะใช้เส้นทางเส้นนั้นคือเส้นเก่า
ลงตรงปั๊มรับกระจอดเยี่ยว
ครับเป็นทางสวนเลน วิ่งรถวิ่งสวนกัน ปั๊มนี้เคยมาจอด
จอด
จอดไอ้เข้าห้องน้ำอยู่
จอดปั๊บเยี่ยวนี่เนี่ย
ครับ แต่ว่าตอนนี้แล้วสบายแล้ว
สาวเดียวเลยเดียวนี่
ครับ ทางด่วน
เพราะว่าเบียร์บ่ได้กินเลย
สะดวกสบาย ยาวไป
เดินทางเบียร์บ่ได้กินน้ำกินพอประมาณ เคี้ยวหูเคี้ยวตาได้ไหม
เบิ่งที่บรรยากาศฝนกำลังจะตกแล้ว
เออเคี้ยวหูเคี้ยวตา
มืดมาแล้ว
พอแล้วว่าเดี๋ยวคนนี้ตัวครับ
รถวิ่งนี่นิ่มดีเลยว่าพี่ตันแท้แต่มันตายเนาะ
ครับ
แค่นั้น
เบิ่งเนี่ย สองข้างทางเฮ็ดดีแฮงเนาะ เฮ็ดงามแท้
แบบนี้ซื้อตัวนี้
งามแฮง โอ้ยถนน
เอาดินแดงมาปูอย่างดีว่ะ
ถนนกระโลงดีแท้ เอ้ย
สะอาดดีเลยเนาะบ้านเรา
เขามันสำคัญน้ำหนักเลยพ่อ
แน่นว่าป้าใหญ่
หน้ามันเลย 50 5 ตัน
ขับขี่อย่างปลอดภัย
70
ขับขี่ตามกฎระเบียบจราจร คุณนะ มาถึงแล้วครับตอนนี้มาฮอดเมืองที่เข้ามาตลาดตัวนี้ งามเลย อุ้ย คนครับตอนนี้เห็นหมู่บ้านที่เขาอยู่แล้ว โอ้อยู่ไกลๆอยู่นะ
โอ้ยไม่เที่ยงหลังไปมึงอยู่
เฮ็ดงามเลยว่ะเนี่ย
ซูมให้ไหมเบิ่ง โอ้นี่หมู่บ้านที่เขาอยู่ ย่ำจังนี่เห็นเลย เดี๋ยวจะเบิ่งก่อนว่าเห็นเขาจะตัดผักบ่ โอ้บ่เห็นว่ะแม่นแล้วนั่นล่ะเมืองเฮาหมู่บ้านเฮาอยู่เลยล่ะ
นั่นล่ะ เออนั่นล่ะโกดังอ่ะ
สวนผักเฮาอยู่หั่น
โกดัง ขาวๆ
โอ้ โอ้ยครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงซานเอสเตบัน
การไอ้ตะวัน
ก็มีบ่อยู่
โอ้ยซานเอสเตบันแล้ว
นั่น
ใช่บ่อยู่
นี่เป็น เมืองหรือว่าหมู่บ้านที่เฮาเข้ามาตลาด
นกเป็ด นกเป็นพานเป็น นั่นเดียววัด
เนี่ย
ทางสี่เลนนั่นตรงนั่นเขาลั่นดากักเลยนี่คนน่ะ
แม่นแล้ว ตรงไปบนอารันดาเลย
เออ คันบ่เลี้ยวเขาลั่นดาอีหลีแล้วไปใหญ่
ครับตรงไปอารันดาเลย
เราก็เคยไปจับยาด่า
เออ
ไปอารันดาไปบายาโดลิด
ด่าลันด่า
เออ
บายาโดลิด
เสื้อโกเบีย
จากไปเซนนี่ไปเซโกเบีย เซนันจะไปไอ้บายาโดลิด
เออ
จะถึงอารันดาก่อน
เออ
แสดงว่าบ่ตกแห้งนี่ น้ำเต็มอยู่ บ่ตกห้ามซุ่มตักปากแล้ว
ห้ามบ่นี่
ห้ามเดี๋ยว
เด้
ฝนตกเมื่อเช้านี่มั้งนี่
ตกไม่หมาดๆที่เดียว ท่านแห้งอยู่หรือท่านแห้ง
นี่คือป้ายรถประจำทาง ป้ายรถประจำทางตรงนี้
เข้ามาจอดนี่บ่
ไม่ได้จอดครับ นี่เป็นเมืองที่เขามาซื้อของ
ป้ายเดียวเลย
ตกหมาดๆ
มาตลาดมาจับจ่ายใส่หอยนี่คือธนาคารที่เขามากดตังค์อยู่นี่ธนาคาร
คนของ
แล้วก็นี่คือร้านค้าที่เขามาตลาดมาซื้อของอยู่นี่กับเขา
ร้านนี้เขา
เอลสกี้
หลาย
เอลสกี้ ไปครับ
ขายหมู
ร้านขายหมูขายเนื้อโอ้ยบ้านเลย
เปลี่ยนเลยยังบ่เปลี่ยนยัง ไอ้พ่นปล่อยตืมนี่กันไอ้พ่น
เออ
อุ้ยเป็ดเต็มเลยเป็ดเต็มเลยเป็ด
ปล่อยตื้มกันแน่ คันมาปล่อยยังไงกันแน่ได้กินอาหารอยู่คันปล่อย
โอ้ ผู้สาวยืนอยู่พุ่น
ปล่อยนู่นอยู่นู่นบ่ค่อย
ด้านหน้าเดินเที่ยวครับเห็นไหม
ปล่อยอยู่ นู่นมันกินตะกั่งแล้ว ปล่อยอยู่วิลาโก
โอ้ยปล่อยซ้ำทรมานมันเลยไปปล่อย
อยู่นี่ได้กินนมปังอยู่เลย
มีนกเป็ดมีอะไรอยู่นี่เด้นี่ ปลามาตกปลานี่ก็ได้นี่
อยู่นู่นบ่ได้กินอาหารเดี๋ยวปลาใหญ่
เฮ้ยบ่มีอาหารเนาะเป็ดหาสินคนเนาะ
พวกเป็ดเต็มเลยนกเป็ดนกเป็ดเต็มเลย
อาศัยกินกั้งเดี๋ยวปลาใหญ่
โอ้ไปเดินทางต่อครับ
โอ้ยนกเป็ดเนาะ
เราจะข้ามสะพานนี้นะครับ
มันเป็นหงส์เด้
ปล่อยนกปล่อยหยังอยู่ให้เลย
อยู่นี่มันคนเอาปลาอะไรนั่นมาเลี้ยงมันอยู่ได้เนาะ
เออนี่ก็จะว่าปล่อย ใช้กินน้ำปัง
เออ ในเป็ดเฮาคือบ่เห็นเนาะ
พวกเราคำจะอยู่แถวคนเหรอครับ
โอ้น้ำขุด
ครับตอนนี้เขาเขตสวนผักแล้ว
สวนผักแล้วนะครับตีร่องไว้แล้ว
นี่สวนผักของเขาเองนี่
มายางบักปูเลย
นี่ครับสวนของเรานะฮะ
โอ้ทำแบบเก่าตัวนี้แม่
สวนของพี่น้องคนไทยเฮาเนี่ยมาตัดผักอยู่นี่แหละ
นี่แหละยาหลายดี แต่ยางใหม่เลยเว้ย
ผมเป็นทางใหม่ตัวนี้
นี่ครับพื้นที่สวนผักของเฮานั้นเขากำลังปลูกผักอยู่นะ
เปลี่ยนมาเช่านี่แล้วเว้ย
ปลูกผักอยู่นะ บ่รู้ว่าเป็นเทียมโอ้ กำลังปลูกผักเลยครับ นะครับมีคนทำงานอยู่ปลูกผัก พี่น้องคนไทยเขาอาจจะตากผักอยู่ตรงนั้นครับผมเห็นอยู่ เห็นคนกันนกยืนอยู่นั่น โอ้ผัก
โอ้สตอปลูกต้นนี้ไหม
เอาละครับ
มาแล้วติเนาะ
คนเขาจะตัดผักอยู่บน
ปาดคนคือจะหลายแต่เลดเป็นแถวเลยแม่บุญอ่ะ
เออ
แสดงว่าคนหลายเติบอยู่เนี่ย
ครับ
เลดหลาย
ตัดผักอยู่ คนไทย
เป็นแถวเลยวะ
พี่น้องคนไทยเขา แก้ว ครับเข้าเขตที่พักของเรานะครับเป็นหมู่บ้านที่เขาพักครับ นี่ หมู่บ้าน โอมิโยส โบสถ์ครับโบสถ์ โบสถ์ครับ ต้นเป็นโบสถ์อุ้ย ตรงนี้ที่เป็นโบสถ์ โบสถ์ เบื้องหลวดไตโบสถ์นี่ยังเนี่ยเป็นหลุมๆเป็นหลุมๆอยู่ไตโบสถ์
Ya, hace 2 años, subudo.
เข้ามาในหมู่บ้านแล้วครับ ตามหมู่บ้านแล้วครับ
เป็นไงเป็นไงมองเราเว้ย
ถึงนะครับ
มาอีกแล้ว
ถึงที่พักแล้วครับ
เสียงมาอีกแล้วนั่นยายมองแล้ว
ถึงที่พักของเขาแล้ว
บ่เหงาแล้วไม่ไงเอ้ยบัดนี้
หมู่บ้านบ้านพัก
เพลงไทยแล้ว
แรงงานไทย
ได้กินข้าวเปียเลยเจ้า
นี่ถึงแล้ว
นั่น พัก
ไปครับพี่น้องเฮานี่นะครับนี่คือแคมป์พักของเฮาครับ แคมป์พักแรงงานไทย เอาละครับ นี่แหละแคมป์พัก โอ้บีสนามตะเนื่องครับ แจ๋วเลยครับ
ถึงแล้วครับ
ขอบคุณนะครับ เดินทางมาถึงโดยสวัสดิภาพเลยครับพี่น้องครับ เดินทางมาถึงแล้วครับ ภูเขียว ฟ้าใหญ่ หัวหน้าครับหัวหน้ามาแล้วครับ มาแล้วครับ ไกล <laughs> โอ้เดี๋ยวผมไปเอาของผมครับเดี๋ยว เอาแล้วครับ มาถึงที่พักแล้วครับ
โอ้ยอร่อยผู้ใดเดียว โคลาไทย
บรรยากาศของเราครับบรรยากาศเดินทางมาถึงแล้วครับตอนนี้ครับเพิ่งเอาพี่น้อง
ตานุ่นยานห่อนเลยพัดลมมาพร้อม
นี่คือของเราครับ นี่ครับเดี๋ยวขอแป๊บนึงครับ ครับตอนนี้มาถึงเลยครับนี่คือที่พักของเรานะครับ
ว่าผู้ใดเป็นหยังเว้ยโอเคเว้ย
โอ้ย ไปว่าแม่นในรถหนีบ เดี๋ยวพาเบิ่งห้องพักของเรา โอ้ นี่ครับห้องพักครับ ห้องพักของไอ้ ที่ทำการ ของไอ้ สบายดีเมืองอุบล เดี๋ยวเขาพาเขาไปเบิ่งครับเขาไปเบิ่งข้างในก่อน บรรยากาศ โอ้ของลงมาเบิดไปเหรอเบิดบาดไปแล้ว ครับนี่คือสตูดิโอนะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง นี่นะครับที่พักครับ ห้องพักก็สิมี ตู้เย็นครับตู้เย็น หนึ่งตู้นะครับแล้วก็ จะมีจักรยาน2คันนะครับจะมีของผม แล้วก็ของไอ้ปูเขียวของพ่อเขียวนะครับ จะมีเครื่องเสียง แอร์ครับแอร์ นี่ครับที่นอน เดี๋ยวจะทำความสะอาดสักหน่อยนี่แหละครับคือสตูดิโอของสบายดีเมืองอุบล เบื้องครับที่พัก ที่นอนเตรียมไว้ละสอง อัน โอเคครับเดี๋ยว เดินทางมาถึงแล้วครับทุกคนครับ จะเอาของลงแล้วครับ นี่ครับคือบรรยากาศแคมป์พัก ครับก็จะอยู่บ้านประมาณนี้ครับเลี้ยงไก่ อากาศที่รับที่นอน
มาฮอดแล้ว
มาถึงแล้ว
ถึงเวลาทำงานอีกแล้ว ย้ายที่
หมู่บ้านคนไทย ในสเปน <laughs>
หนาวหนาว
หนาวเทีย ครับเอาของลงจากรถ
หนาว
ปาดครับนี่คือของของเฮา ที่เดินทางมา นำกันจักคนเนี่ย ประมาณ ถึง30คนบ่ บ่ถึงนี่เนาะ
ไก่โอ๊ตเป็ดบ่ตายนี่นะ
โอ้ยจากมันสิตายไปยังไงล่ะ
จักแล้วเห็นมันอากาศหายใจ
นี่ครับของครับ เบิ่งเอารถ
เฮ้ยไปตายเอา ข้าวเดียวนึง
ไม่จิตตายแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเก็บของขนของออกก่อน
เอาน้ำมาก่อนตื่นไหม น้ำตื่น
ครับนี่แหละของของเรา ขนของมาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ แต่พ่นเอาของของครับ ของขนมาแล้ว
เอาไหนก็ได้ เปิดได้วัน
ว้ายบ้านมีสนั่นบ่แม่นตัวนี้ พี่อีก โอ้
ขาหมู
สองคนครับสองคนสองคนบนคนเดียวสองคน สองคน ปั๊บ เคลียร์แล้วเมื่อกี้นี่ถูเรียบร้อยครับตอนนี้ แต่ว่าที่นอนบ้านเด็ดปู เคลียร์พื้นที่เล็กน้อย ตอนนี้บรรยากาศก็กำลังดีครับ เพราะว่าเปิดแอร์ไปแล้ว เพิ่งถูยังไม่แห้งเลย ครับนี่เป็นที่นอนของผม เป็นที่ทำการของสบายดีเมืองอุบลครับ นี่แหละ ความกระตังนี้ ที่นอน หมอนโมง ครับโอเคครับประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม การเดินทางของพี่น้อง คนไทยเฮาที่อยู่ในสเปนครับเดินทาง ย้ายที่ทำงานครับย้ายสวน โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับ จัดเสร็จแล้ว เนี่ยห้องนอนเฮา
Just grinning. Try to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.